เดี๋ยวเราเดินเดินเส้นนี้ดูเพราะว่า เผื่อมันไปได้ฝนตก น้ำมันท่วมแล้วก็
พ่อหนูปวดฉี่
ทางมันเป็น รอยน้ำท่วมน่าจะแห้งแห้งแล้วแหละ พอมี นิดหน่อยนิดหน่อยพอข้ามได้ เออมีนกอ่ะ นกรอจับปลากิน
พ่อฉันปวดฉี่
อ้าวไปที่ไหนล่ะ เอาปิดหมดแล้ว ทนนะดิ แต่ตอนอยู่ร้านก็ไม่ยอมเข้าห้องน้ำ
เนี่ยพูดตอนนั้นหนูไม่ต้อง
ทนเอาดิ ลูกสาวคนเล็ก ตอนนี้เริ่มโตแล้ว ชีวิตยามเย็นวันอาทิตย์ ช่วงนี้ก็ อาทิตย์นี้ทำ overtime ทั้งเสาร์อาทิตย์เลย overtime นะ เก็บตังค์ ไว้กลับไป holiday เที่ยวเมืองไทยกัน ค่าตั๋วแพงช่วงนี้เพราะว่า หลังโควิดมาแล้วเนี่ย ค่าตั๋วเครื่องบินก็ ขึ้นแพงขึ้นมาก เพราะว่าการบินต่างๆเขาก็ เสียรายได้จากช่วงโควิดช่วงไม่ได้บิน คนไม่ค่อยได้เดินทาง ก็ขาดรายได้ ช่วงนี้การเดินทาง โดยเครื่องบินได้ก็ คนก็เลย เที่ยวเยอะ ค่าตั๋วก็แพงขึ้น มันเหมือนรถเข้าไปนะรถเข้าไปทำไม ใช่ไหม ทางรถเดินวิ่งขับว่ะ เคย่าจำได้ว่าแต่ก่อนยูมาเล่น snow นี่ตอนเป็นเด็กอะ ยู snow ขว้าง ปากพ่อ ใส่ปะเลยจำได้ป่ะไปได้นะ snow เยอะมาก ยูก็เป็น baby ช่วงนั้น snow เยอะเมื่อ 5-6 ปีแล้ว ตอนนี้โตแล้วจะสูงสูงเท่าแม่แล้ว ซึ่งอยู่ป.6 ปีนี้ก็ขึ้นม.1 แล้ว ปีนี้ตอนนี้เรียนป.6 และหลังจาก ปิดเทอมเปิดเทอมใหม่ก็ช่วงเดือน
นก Birdie.
October ป่ะ
Bird.
September ก็ กันยาก็เปิดเทอมใหม่ก็ ขึ้นม.1 เขาเรียก Year 7 ม.1 ก็จะได้เข้าโรงเรียนใหม่ ก็เป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนมัธยมอยู่ ใกล้บ้าน ซึ่งมี พี่สาวสองคนเขาก็เป็นลูกศิษย์เก่าที่นั่น แล้วก็ พี่เมย์พี่สาวคนกลางก็ยังเรียนอยู่ พอเคย่าเข้าไป อยู่ชั้น Year 7 ม.1 พี่สาวคนกลางเมลิสาก็ขึ้น Year 12 ก็คืออยู่ม.6 พอดี ก็ พอพี่จบ น้องก็ จบ ตอนนี้เมย์ก็อยู่ Year 11 อยู่ม.5 ตอนนี้ พี่อยู่ม.5 พอเทอมหน้าก็ เดือนกันยาก็ ขึ้นม.6 น้องเคย่าก็ขึ้น Year 7 ขึ้นม.1 แต่ว่า ถึงจะชื่อโรงเรียนเดียวกัน แต่ว่าอาคารก็อยู่คนละฝั่ง ก็ห่างกันเป็น500อ่ะ เพราะว่าถ้าฝั่งมัธยมต้นก็อยู่ทาง ขวามือเดินไปอีกหน่อย ส่วนมัธยมปลายก็อยู่ซ้ายมือ อยู่คนละ ช่วงกัน ต้องเดินข้ามสนาม บรรยากาศจะโรงเรียนละ ตอนนี้ <coughs> สร้างอาคารใหม่ สร้างอาคารใหม่ ปล่อยรกร้างมานานละ ปล่อยรกร้างมา โอ้20 ปีแล้วมั้ง20 กว่าปีอะ ตั้งแต่เรา มาใหม่ๆ มันมีต้นไม้บริเวณนี้เต็มไปหมด นี่ก็ตัดทิ้งหมดแล้ว โล่ง ตัดทิ้งโล่งเลย ธรรมชาติ ต้นไม้กว่าจะโตกว่าจะ ผุกว่าจะใหญ่นี่ โอ้ที่นี่ยิ่งหน้าหนาวนี่ เมืองหนาวนี่ต้นไม้เนี่ย50 ปี 60 ปียังต้น นิดเดียวเพราะว่าหน้าหนาวมันขึ้น ทีละนิดละนิดละนิด พอตัดนี่5 นาทีหมดละ ปลูกมา50 ปี ตัด5 นาที โอ้ กว่าจะได้ต้นใหญ่ เดี๋ยวอากาศเย็นๆแต่ว่าคุณเคย่าเขาไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลย เขาบอกว่าเขาโอเค strong stronger กลับได้มากล้อง โอ้ดอกไม้สวยดอกไม้สวย นี่เหมือนเคย่านี่เหมือนผักชีเลยเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่พ่อบอกว่า
กินได้ป่ะ เหมือนผักชีเลย ผักชี ชีลาว เนี่ยย่านี่อะไร นี่คือผักนี่สวย นี่เหมือนผักชีเลย วันอาทิตย์ก็ ถนนจะโล่งหน่อย เมดาวไซ เป็นสถานที่ออกกำลังกาย ในนั้นก็จะมี ขั้น สระว่ายน้ำ กิจกรรมพวก for exercise ยิมนาสติก ตอน เมื่อ 20 ปี 20 ปีแล้ว มาใหม่ๆก็มาขอ บ้านรัฐบาลอยู่เนี่ยบ้านเนี่ยหลังนี้ให้อยู่ พอดี เรา เขาให้กุญแจแล้วแต่ว่า เรา ทำเรื่องซื้อบ้านได้ ก็ตัดสินใจเลือก ซื้อบ้าน ก็เลย ไม่ได้อยู่บ้านรัฐบาล เป็นเขาซื้อเขาจัดให้ ก็โชคดีได้ อยู่ บ้าน ก็ผ่อนธนาคารไป โอ้ ambulance 2 คันเลย มาแล้ว ambulance มาแล้วย่า ambulance ขอทาง เคย่าร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
No.
อ๋อมีคนมาเดินด้วยนะ เนาะไอ้ห่านเขามาไข่ ปีที่แล้วห่านเขามาไข่แล้วเขาก็กกไข่ออกลูก แล้วก็ พอตรงนี้ ก็มีหมาจิ้งจอก มาออกลูกอีก พอโตขึ้นมา พอห่านเขาออกลูกไอ้หญ้าตรงนี้มันก็จะสูงขึ้น พอสูงเสร็จ หมาจิ้งจอกก็ออกลูกมาพอดี โตขึ้นมาหน่อยละ แล้วสุดท้ายหมาจิ้งจอกก็เดิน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  เดินสนามหญ้ามาเนี่ยเดินตามหญ้ามา มาโผล่ตรงห่านที่ลูกห่านพอดี ก็เลยกินลูกห่านไปโอ้โหน่าสงสาร แม่ห่านมาก สา กกไข่กกลูกตั้งเป็นเดือน
รถสีเหลือง
พอลูกโตขึ้นมาหน่อยโดน หมาจิ้งจอกฆ่าไป กินซะละ โอ้ยกรรมของสัตว์ เคยทำกรรมกันมาก็ ฆ่ากันกินกันไป เป็นธรรมชาติธรรมดาของเขา ทีนี้จะไปนู่นเปล่า ไปดูผักเปล่า ทำผักหาผักเก็บผักเสี้ยนมาดอง ฝั่งนู้นจะมีผักชนิดหนึ่งที่คล้ายๆคล้ายๆผักเสี้ยน คนไทยก็จะเก็บมา เอามาดองเป็นผักเสี้ยน ก็รสชาติก็จะเหมือน ผักเสี้ยนบ้านเรา อันนี้เขาเรียก Silver Beach ที่เราไปเจาะเอาน้ำมาดื่ม ช่วงเดือนมีนา Silver Bird Silver Bird
พ่อเราไปเดินเล่น park ตรงนู้นได้ไหม
ใช่เดี๋ยวเราเดินทะลุ
Park ตรงนู้นเราไปเดินหน่อย
ไหนตรงไหน
ตรงนู้น
โอเคเดี๋ยวเราเดินริมคลองไปก่อน เดี๋ยวพ่อไปเก็บผัก ดูผักเสี้ยน
พ่อจำได้ไหมเราไปเล่นแถวทางนี้
ผักเสี้ยนเป็นผักดองที่เขาบอกว่า ไอ้คนที่มีความดันอะความดันสูงเขาไม่ค่อยให้กินเยอะเพราะว่า มันมีเค็มอะ ผักเสี้ยนเราต้องดองด้วยเกลือ ก็เลยห้ามทานเยอะ งดได้ก็ดี เลี้ยวซ้ายนี่ private road ห้ามขับรถเข้ามาจอด นอกจากเจ้าหน้าที่ ที่มีบ้าน ที่คนเขามีบ้านแถวนี้ สามารถมาจอดได้ นี่เป็นไม้เป็นปูน โอ้เป็นปูน โอ้ดีจังเลยเนี่ย เราอยากได้ ชอบงี้มันจะได้ดูแข็งแรง เราซื้อไม้มานะ10 ปีบ้านพังหมดแล้ว อันนี้เขาทำมา เดี๋ยวข้ามเดินนี่แค่เดินไปเดินริมคลองมาก่อน
ใช่
แล้วก็ไปทะลุที่สนามเด็กเล่นตรงนั้น
อืม
No parking
หนูชอบเดิน
ชอบเดินอ่ะ
เดินสนุก
ดีฮะ ออกกำลังกาย อันนี้เรามาถึงอีก park หนึ่ง อู้ โอ้มันแฉะแฉะนะระวัง
เว้ย
ไม่รู้มีผักเสี้ยนหรือเปล่ายังไม่เกิดมั้ง
นี่หนูอยากปีนต้นไม้
อุ้ย ไม่ใช่บังกี้นะ โอ้โหนี่ต้นไม้เกิดเขามาปลูกไว้เนี่ย ยังไม่มีผักเสี้ยนเลยมั้งเนี่ย ยังไม่เห็นเลย ไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นปกติ เราก็มาเก็บแถวนี้มันจะสวยงามนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเลย โอ้เดินไม่ได้แล้วมั้ง มันเปียกหญ้าแฉะ ไปเปล่า
มา
รองเท้าอยู่เปื้อนนะหนัก
ไม่เป็นไรตรงนี้
อุ้ย โอ้มีอยู่มีอยู่ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เป็นร้องไห้
มีอยู่พ่อเห็นยัง เดี๋ยว ผักเสี้ยนผักเสี้ยนนี่เห็นโอ้เยอะแยะมีอยู่ มานี่มานี่
Exactly, that's what I'm saying. That's why I want to go this way.
นั่น โอเคดูกันดูกัน เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วนะดูกัน
ไหนสนามเด็ก
ปกติแถวนี้มันจะเยอะนะ
พ่อตอนมัน summer มันจะเปียกเหมือนนี้ไหม
ไม่เปียก
Good หนูไม่อยากให้มันเปียก
แต่ก่อนมันขึ้นที่เต็มเลยนะ
เพราะว่าหนูอยากเดินเล่นกับเพื่อนหนูไม่อยากลื่น
นี่อ๋อ ผักเสี้ยน ไม่ค่อยเยอะ ยังไม่ค่อยเกิดเยอะเนี่ย
พ่อเอาสิ
ไม่เอาไม่เอาว่าไม่เยอะ ธรรมดามันเต็มเลยอ่ะ โอ้ไม่มี ไม่มีก็เดี๋ยวเราเดินไปที่พัก
ดูเขามี ฟุตบอลด้วย
ไม่มีเยอะ เก็บผัก โอ้นี่เขามาทำ กันน้ำเปล่า ทำฝายกันน้ำเปล่าเนี่ย เคีย ย่านี่เขาทำอะไรเนี่ย นี่เขาทำอะไรเนี่ย โอ้ยอย่าไปเหยียบ ฝายกันน้ำเปล่าระวังลื่นล้มนะ
I will.
น้ำแฉะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เราจะเข้าในบ้านมัน รองเท้าเปื้อนแม่จะว่า
อ้าวเราก็ ล้างก่อนดิ ไม่มีเลยไม่ขึ้นเลย
หนูก็มีที่
โอ้นี่นี่นี่ดูดิ มีโอ้นี่มีอยู่นี่
น้ำเด็ก
นี่ไงโอ้มีอยู่อ่ะ
หนูไม่มีที่ใส่
อายุ อ่ะ อายุถ่ายพ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อเก็บ อ่ะอุ้ย ทำไมทางนี้อ่ะ อยู่ต้องหันมางี้ เว้ย
เฮ้ยเร็วๆหนูปวดเยี่ยว
เอาไปเยี่ยวดิ
No.
เยี่ยว somewhere นี่เราเก็บผักนะครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า
อยากคนโฮมหรือเขาจะทำนั่นเพราะเขาไม่มีอาหารดี
homeless นะ ไม่ใช่
Why not just a random bin?
นี่ เขาเรียกว่าผักเสี้ยน
Oh, I need a
เสี้ยน เสี้ยนฝรั่ง
piss. Oh, I need a piss.
คนไทยก็เอาไป คั้น
Oh, I really need to piss.
เริ่มแก่แล้วเคีย
Oh, I need a pee.
จะวีเหรอ
Yeah.
ก็เข้าป่าไปดิ
No.
ไม่มีคนเห็นหรอก
I don't care. หนูไม่อยากทำ It's weird.
ยืมกระเป๋าหน่อย
No.
เอ้าไม่มีเป๋าใส่นะ
ใช่ของพ่อ
มันไม่เยอะ
ไม่ค่ะอย่าเอาเยอะสิ นี่เป็นกระเป๋าของหนู ถ้าพ่อรู้พ่อจะเก็บของพ่อไม่เอากระเป๋าพ่อเอง ไม่ผมปวดเยี่ยว
ก็เข้าป่าดินี่
หนูนอกตรงประตูของคนได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้หนูปวดเยี่ยวเข้ามาได้ไหม
ไม่ได้เขาไม่ให้เขาไม่รู้จักเขาไม่ให้หรอก ใครก็จะให้ล่ะ เขากลัวโจร
อย่าพูดอย่าแต่ว่าหนูเป็นเด็กเด็กขโมย
เด็ก
หนูปวดเยี่ยว
นี่แล้วเนี่ยย่า นี่ได้เยี่ยวได้
โอ้หนูปวดเยี่ยว
แสดงว่ามันเกิดนานแล้วเนี่ย จนออกดอกแล้ว ถ้าเรามา
มาได้ยังหนูปวดเยี่ยว
ได้แล้วออก ถ้าเรามาตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยโอ้โหพอดีเลยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ช้าไปอาทิตย์หนึ่ง ผักเสี้ยนครับผักเสี้ยน
พ่อมาหนูจะเดินกลับแล้วนะ
โนโนเดินทางนี้ดิเดินกลับไปทำไมเปื้อน
ไอ้เจ้าปวดแย่มาก
ก็เดินทางนี้นี่เดินนี่นี่ออกนี่นี่ ไม่ออกกลับไปทำไมล่ะ กลับไปเปื้อน
ไม่เป็นไร
กินคนเดียวคนอื่นเขาไม่กินด้วยอ่ะ
นี่ดอกร้องไห้
ไม่มีใครกินด้วยระวังเหยียบไอ้ช้างร้องนะ